น้ำตาคนแก่ เสียงปี่พาทย์ทำเพลงนางหงส์ ดังแว่วมาแต่ไกล คนทั้งหลายต่างคุ้นหูเพลงนี้ เพราะจำได้ว่าเป็นเพลงประโคมศพ แต่ก็มีผู้สงสัยกันอีกมากว่า งานศพใครหนอ เจ้าภาพจึงจัดเสียใหญ่โตขนาดมีปี่พาทย์มอญประโคมศพที่บ้านด้วย และส่งเสียงดัง ชวนให้เยือกเย็นใจจนขนลุกตามๆกัน เจ้าจุก ลูกชายทิดแนบ ออกจะรู้เรื่องดี ได้เล่าให้ชาวบ้านฟังว่า ยายแก้วแม่ของครูสมชายตายได้ครบ7 วัน เขาตั้งศพเอาไว้ที่บ้าน มีสวดไปแล้ว6 คืน และเริ่มทำบุญ7 วันกัน โดยเย็นนี้มีสวดมนต์ รุ่งเช้าจึงจะเลี้ยงพระ งานทำบุญ7 วันให้แก่แม่แก้วครั้งนี้ ครูสมชายได้ไปหาปี่พาทย์มาประโคมศพแม่ด้วย โดยจ้างมาจากแถววัดคุ้งกลาง คนที่รู้เรื่อง ต่างออกปากชมครูสมชายตามๆกัน ว่าทำบุญให้แม่อย่างไม่เสียดาย ยอมหมดเงินจำนวนมากเพื่อทำบุญทำทาน และทำอย่างไม่ยอมน้อยหน้าใคร เพราะอุตสาหาปี่พาทย์มอญวงใหญ่ จากวงที่มีชื่อมาประโคมศพแม่ของตนด้วย ผู้เฒ่าคนแก่บางคน ได้ยินเสียงเพลงจากปี่พาทย์แล้วน้ำตาไหลซึม เพราะคิดถึงตัวเองว่า ถ้าตนตายแล้ว ลูกหลานข้างหลังจะมีกระใจทำบุญให้เหมือนอย่างที่ครูสมชายทำให้แม่ของเขาหรือเปล่า ทุกข์ของผู้สูงอายุ ซึ่งรู้ตัวเองว่าเป็นต้นไม้ใกล้ฝั่ง ไม่มีเรื่องใดอื่นนอกจากห่วงตัวเองยามเจ็บและไข้ เมื่อตายแล้วเกรงว่าจะทรมาน และมีสภาพเป็นผีไม่มีญาติ เมื่อรู้และเห็นคนอื่นที่รู้คุณ และสนองคุณพ่อแม่ของเขา จึงอดสะเทือนใจไม่ได้เลย ด้วยเกรงว่าลูกหลานตน จะไม่ดีเหมือนคนอื่นๆนั้น เสียงดนตรีหรือปี่พาทย์บรรเลง ย่อมประกาศให้คนรู้ว่า เขาทำงานการกุศลหรือสนุกสนานกัน ก่อให้เกิดอารมณ์แก่ผู้ฟัง เพราะคิดเห็นเป็นต่างๆดังนี้ พอใกล้จะพลบค่ำ หลวงพ่อทองกลับจากสวดมนต์เย็นที่บ้านครูสมชาย เมื่อถึงวัดยังไม่ทันจะเดินขึ้นกุฏิ เห็นหญิงแก่คนหนึ่งนั่งอยู่บนถนน และจ้องมองท่านแต่ไกล จึงเดินเข้าไปใกล้ๆหญิงนั้น จนเห็นหน้าถนัด จึงร้องทักขึ้นว่า อ้าวโยมนวล มานั่งอยู่คนเดียวจะค่ำอยู่แล้ว มีธุระอะไรหรือโยม มารอท่านเจ้าค่ะแม่นวลตอบ ไปบนกุฏิโยม มีธุระเรื่องอันใดก็จะได้พูดกันให้รู้เรื่องรู้ราว หลวงพ่อทองให้โอกาส แล้วเดินนำหน้าพาแม่นวลไปยังกุฏิ เมื่อหลวงพ่อทองนั่งลงเรียบร้อย แม่นวลก็กราบด้วยความเคารพ และถามหลวงพ่อทองขึ้นว่า ท่านไปสวดมนต์เย็นงานทำบุญ7 วันแม่แก้วใช่ไหมคะ ใช่โยม หลวงพ่อทองตอบสั้นๆแม่แก้วเขามีบุญ อยู่ก็สบาย และเมื่อตาย ลูกเขาก็มีน้ำใจทำบุญศพแม่อย่างน่าชื่นชม บุญของเขาเทียว แม่นวลสรรเสริญผู้ตายแล้ว หลวงพ่อทอง เกือบสำลักน้ำหมาก ต้องหยิบกระโถนมาบ้วนน้ำหมากออก ตั้งใจจะพูดขัดคอแม่นวล แต่เห็นกิริยาท่าทางของแม่นวลดูโศกเศร้าผิดธรรมดา จึงยั้งเอาไว้ไม่พูดอะไรให้หลุดปากออกไป เลยนั่งเฉยอยู่อย่างนั้น จนแม่นวลพูดต่อไปว่า ท่านเจ้าคะ ดิฉันมาหาท่านวันนี้ หวังจะขอพึ่งท่าน ด้วยจะไว้ใจลูกเต้าไม่ได้ จึงต้องการจะฝากศพอีฉันไว้ ถ้าตายแล้วขอให้ท่านได้โปรดจัดการให้ด้วย พูดจบ แม่นวลก็ร้องไห้คล้ายสงสารตัวเอง หลวงพ่อทองฟังเรื่องออกจะแปลกใจ เพราะแม่นวลคนนี้ไม่ใช่คนอนาถา มีลูกชายลูกหญิงตั้งหลายคน และลูกแต่ละคนก็ล้วนมีฐานะไม่ยากจน ตัวแม่นวลเองก็ยังมีทรัพย์สมบัติไม่น้อยเลย เหตุไรจึงต้องมาฝากศพกับท่านด้วย เสมือนเป็นผู้ไร้ญาติขาดที่พึ่งฉะนั้น จึงถามแม่นวลว่า โยม ทำไมโยมจึงพูดเช่นนี้เล่า ลูกเต้าของโยมก็มี ตายแล้วเขาก็ช่วยจัดการกันเองได้ จะฝากศพไว้กับฉัน มันจะมีประโยชน์อะไร ลูกๆของโยมเขาจะว่าเอาได้ หลวงพ่อทองพูดถึงลูกๆ ทำให้แม่นวลสะอื้นออกมาอย่างน่าสมเพช แม้หลวงพ่อทองเองก็พลอยสงสาร เพราะการที่คนแก่สูงอายุต้องร้องไห้นั้น คงจะมีเรื่องกระทบใจให้โศกเศร้าอย่างถึงขนาดเป็นแน่ จนครู่หนึ่ง แม่นวลจึงตอบท่านว่า ท่านเจ้าขา ลูกอีฉันมีก็เหมือนไม่มี เพราะเขาไม่ได้รักอีฉันจริงจังเลยสักคน เขารักแต่สมบัติที่อีฉันมีทั้งนั้น อีฉันยังอยู่ มันก็กล้าที่จะแย่งสมบัติกัน ถ้าพอสิ้นบุญอีฉันตายลง จะมีใครรับศพอีฉันเอาไว้เผา มันก็ต้องวิวาท ลอกสมบัติแม่จนหมด แล้วทิ้งศพให้อนาถา อีฉันจึงต้องมาหาท่าน ขอฝากศพไว้ด้วย ให้ท่านเป็นผู้จัดการเมื่ออีฉันตายแล้ว โดยอีฉันเตรียมเงินค่าทำศพไว้ก้อนหนึ่ง จะไม่ให้ท่านต้องลำบากเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นอันขาด เหลือจากทำบุญเท่าไหร่ อีฉันขอถวายเข้าวัดทั้งหมดเจ้าค่ะ หลวงพ่อทองไม่อยากรับปาก แต่ก็ไม่ต้องการขัดใจแม่นวล จึงตอบว่า เอาเถอะโยม โยมไปตรองดูให้รอบคอบอีกครั้งก่อนนะ ถ้าตกลงใจแน่นอนค่อยมาพูดกับฉันใหม่ ไม่ต้องกลัวหรอกโยม ไม่มีใครก็เผาให้ ฉันจะเผาโยมเอง ส่วนเรื่องอื่นๆไว้ว่ากันวันหลังก็แล้วกัน พูดจบ หลวงพ่อทองก็เรียกเด็กวัดสองคนมา สั่งให้ไปเป็นเพื่อนพาแม่นวลกลับบ้าน เพราะเวลาค่ำลงจนมองไม่เห็นทางได้ถนัดแล้ว พอแม่นวลลาหลวงพ่อทอง และเดินลงจากกุฏิไปแล้ว หลวงพ่อทองเอนหลังเอาศีรษะพิงหมอน คิดเรื่องของแม่นวลผู้ยังไม่ตาย และแม่แก้วที่ตายไปแล้ว พร้อมทั้งปลงอนิจจัง เพราะสงสารคนทั้งสองด้วยสาเหตุที่แตกต่างกัน แม่นวลยังมีชีวิตอยู่ แต่โกรธเกลียดลูกๆของตนเอง จึงจู้จี้ขี้บ่น มีเรื่องว่าคนนั้นตำหนิคนนี้ทุกวี่ทุกวัน ไปอยู่กับลูกสาว ลูกเขยก็รังเกียจ มาอยู่กับลูกชายก็ไม่ถูกกับลูกสะใภ้ สุดท้าย แม่นวลเข้าใจว่าลูกๆของตน เห็นผัวเขาเมียเขาดีกว่าแม่ เพราะไม่มีใครเข้าข้างแม่เลย จึงพาลโกรธทุกคน และมีเรื่องว่าลูกตนต่างๆนานา ทำนองว่าลูกเป็นคนเนรคุณไม่รักแม่ ครั้นลูกมาเยี่ยม ก็คิดว่าไม่ได้มาเยี่ยมเพราะคิดถึงตน แต่มาเพื่อหมายตามุ่งหวังสมบัติที่ยังมีอยู่ แม่นวลเป็นคนแก่ที่ปากมากและปากร้าย จนคนทั้งหลายรู้ฤทธิ์เห็นนิสัย จึงไม่มีใครเข้าด้วย และที่สุด ก็ต้องเข้ามาร้องทุกข์รำพันกับหลวงพ่อทอง เป็นการให้ร้ายแก่ลูกตนเอง โดยไม่อายปากและไม่กลัวบาปกรรม คนแก่อย่างแม่นวลน่าจะมีความสุข เพราะพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์และลูก แต่แม่นวลกลับไม่มีความสุขได้ โดยทำตัวของตัวเองให้ยุ่งยากเดือดร้อนเป็นประจำ ชีวิตของแม่นวลจึงน่าสงสารในแง่ที่ว่า ตนเองเป็นผู้ก่อความทุกข์ให้แก่ตนเอง ส่วนแม่แก้วที่ตายไป เป็นคนที่น่าสงสารอย่างจับใจ เพราะลูกของแม่แก้วเป็นคนเนรคุณจริงๆและประพฤติหยาบช้าทารุณต่อแม่ผู้ให้กำเนิด แม่แก้ว คนแก่ที่อาภัพจึงต้องชอกช้ำใจอย่างแสนสาหัส และตายลงทั้งๆที่จิตไม่สงบได้เลย แม่แก้ว มีลูกเพียงคนเดียว คือครูสมชาย ซึ่งเป็นครูโรงเรียนประชาบาลวัดโบสถ์ ผู้ที่ใกล้ชิดต่างก็รู้ดีว่า แม่แก้วรักลูกเป็นอย่างยิ่ง ครูสมชายเองเดิมก็รักแม่ดีอยู่ เพราะมีกันเพียงแม่คนหนึ่ง และลูกอีกคนหนึ่งเท่านั้น แต่ภายหลัง เมื่อครูสมชายมีภรรยา และภรรยาของครูสมชาย ทั้งสวยทั้งร่ำรวย ครูสมชายจึงหลงเมีย อย่างยอมให้เมียจูงจมูกทุกประการ เมื่อเมียมาอยู่ร่วมบ้านด้วยและเกลียดแม่ผัว ครูสมชายจึงพลอยไม่ชอบแม่ด้วย แล้วข่มขู่ดูถูกก้าวร้าวล่วงเกินแม่ของตน ให้ต้องน้ำตาตกอยู่เสมอๆคนแก่ที่มีลูกเพียงคนเดียวแต่ไม่ได้พึ่งลูกสมใจ มีเรื่องต้องคิดน้อยใจและแค้นลูกตนทุกเวลา จะมีอายุยืนได้อย่างไร แม่แก้วล้มเจ็บและตายลงอย่างน่าสงสาร เพราะเจ็บใจลูกจนตาย ก่อนตายพูดได้ประโยคเดียว โดยมีคนได้ยินหลายคนว่า เจ็บใจจริงๆเจ็บใจจริงๆ พอแม่ตาย ครูสมชายกลับทำบุญทำทานเป็นการใหญ่ เพื่อประกาศให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าอาลัยแม่ตน และต้องการให้แม่ที่ตายแล้วมีความสุขด้วยบุญที่ตนอุทิศ ทั้งๆที่เมื่อแม่แก้วมีชีวิตอยู่ ต้องถูกครูสมชายและเมียสับโขกเอาทุกวัน และไม่เคยเอาใจใส่ดูแลในเรื่องการอยู่การกินของตนเลย ชาวบ้านที่ไม่รู้ความจริงมีอยู่มาก จึงต่างสรรเสริญว่าครูสมชายและเมียเป็นคนดี มีกตัญญูกตเวทีต่อแม่บังเกิดเกล้า นี่แหละ ลักษณะที่แท้ ของคนชั่วที่มุ่งปิดความชั่วของตน โดยฝืนใจทำความดีลวงโลก พ่อแม่ ที่ต้องมีสภาพอย่างแม่แก้วคงมีอยู่อีกมาก หลวงพ่อทอง คิดเรื่องแม่แก้วแล้ว ยิ่งเพิ่มความสงสาร เพราะแม่แก้วมีลูก และหวังพึ่งลูกตน แต่กลับไม่ได้พึ่งลูก เรื่องแม่แก้วจึงต่างกับเรื่องแม่นวล เพราะแม่นวล ยิ่งแก่ก็ยิ่งทิฐิ จนเป็นศัตรูกับลูกของตนเอง ส่วนแม่แก้วนั้น แม้เจียมตัวเอาใจลูก แต่คล้ายกรรมเก่าตามมาสนอง ลูกจึงทำตัวเป็นศัตรูแก่แม่แก้ว อย่างไม่น่าเป็นไปได้เลย เสียงปี่พาทย์ ซึ่งเงียบหายไปครู่ใหญ่ ได้เริ่มบรรเลงเพลงต่างๆติดต่อกันต่อไปอีก เสียงเพลงที่นักดนตรีบรรเลง มีทำนองชวนใจให้สนุกตื่นเต้นโหยหวนและน่าโศกเศร้า ตลอดจนให้เกิดความรู้สึกเพลิดเพลินได้ต่างๆหลายๆอารมณ์ ชีวิตแต่ละคน คล้ายกับทำนองเพลงต่างๆ จึงมีสุขบ้างทุกข์บ้าง หัวเราะร้องไห้ดีใจ และเสียใจคลุกเคล้ากันตลอดชีวิต เด็กหรือหนุ่มสาวที่ร้องไห้นั้น ยังไม่ใช่ทุกข์ถึงขนาด คนแก่สิ ถ้าต้องน้ำตาร่วง จงรู้เถิดว่า ต้องชอกช้ำจนสุดจักทน และคนแก่ที่ต้องร้องไห้ ก็ด้วยเรื่องสองประการ เพราะทำตัวอย่างหนึ่ง ลูกหลานทำจนน้ำตาตกอีกอย่างหนึ่ง อนิจจา คนแก่ คนแก่ที่น่าสงสาร